วันนี้เรานำพระคัมภีร์มาไหมครับ ถ้าเรานำมานะครับ ขอให้เรายกพระคัมภีร์ของเราขึ้น แล้วกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกัน ความเชื่อแสดงออกสองด้านนะครับ โดยการกล่าวและโดยการอธิษฐาน งั้นในการเริ่มต้นบางครั้งผมอาจจะนำพวกเรากล่าว แต่บางวันอาจจะนำอธิษฐานนะครับ แต่ขอให้เรากล่าวด้วยหัวใจของเรา อาเมน นี่คือพระคัมภีร์ของข้าพเจ้า นี่คือพระวจนะของพระเจ้า เป็นพระวจนะศักดิ์สิทธิ์
เป็นพระวจนะศักดิ์สิทธิ์
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์
ไม่มีสิ่งที่เจือปน
ไม่มีสิ่งที่เจือปน
ข้าพเจ้าสามารถเชื่อ
ข้าพเจ้าสามารถเชื่อ
วางใจ
วางใจ
ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
จะเป็นไปตามที่
จะเป็นไปตามที่
กล่าวไว้ในพระคัมภีร์เล่มนี้
กล่าวไว้ในพระคัมภีร์เล่มนี้
ข้าพเจ้าวางชีวิต
ข้าพเจ้าวางชีวิต
ไว้บนพระวจนะ
ไว้บนพระวจนะ
และมั่นใจว่า
และมั่นใจว่า
ข้าพเจ้าจะก้าว
ข้าพเจ้าจะก้าว
สูงขึ้นในทุกด้าน
สูงขึ้นในทุกด้าน
พ้นจากทุกอุปสรรค
พ้นจากทุกอุปสรรค
มีชัยชนะ
มีชัยชนะ
มีสุขภาพที่ดี
มีสุขภาพที่ดี
ได้รับการจัดเตรียม
ได้รับการจัดเตรียม
อย่างเต็ม
อย่างเต็ม
ล้น
ล้น
เกิน
เกิน
อยู่เสมอ
อยู่เสมอ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน
เอเมน
เวลาเราบอกเอเมนนั่นหมายถึงเราเชื่อตามนั้นทุกประการ ดังนั้นขอให้เรากล่าวเอเมนอีกครั้งหนึ่งดังๆนะครับเอเมน
เอเมน
ขอให้เราเปิดมาที่สดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ แปด สดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่สิบ อ่า ข้อที่ แปด นะครับ So how is your Thai now? Do you understand?
A bit.
A little bit. Okay, good. It's good practice. สดุดีบทที่ สิบหก ข้อที่ แปด นะครับ ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพเจ้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับทางเบื้องขวาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว ผมอยากจะให้เราสังเกตคำว่าไม่หวั่นไหว ท่ามกลางสถานการณ์ทางเศรษฐกิจทุกวันนี้ คนมากมายหวั่นไหว ไม่เพียงแต่คนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ พี่น้องคริสเตียนก็หวั่นไหว มีหลายคนก็ติดต่อมาขอให้อธิษฐานเผื่อ หลายคนหวั่นไหวนะในเรื่องเศรษฐกิจ บางคนอาจจะหวั่นไหวในด้านของปัญหาครอบครัว บางคนก็อาจจะหวั่นไหวในเรื่องของสุขภาพ ในโลกนี้มีเรื่องให้เราหวั่นไหวมากมายนะครับ คำว่าหวั่นไหวในข้อนี้นะครับ ใน ภาษาฮีบรู ทำไมต้องเป็นภาษาฮีบรู อย่าลืมว่าพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยนะครับ ในพันธสัญญาเดิมสมัยนั้นเขาใช้ภาษาฮีบรูนะครับ นี่เป็นฉบับแปลที่เรากำลังอ่านกันอยู่ งั้นรากศัพท์คำว่าไม่หวั่น คำว่าหวั่นไหวเนี่ยนะครับ ยังหมายถึงการโงนเงน เคยเห็นคนโงนเงนไหม <laughs> นั่นเป็นสภาพที่ดีไหมครับ แล้วนี่ไม่ใช่เป็นการโงนเงนภายนอกเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงชีวิตที่โงนเงน คุณเคยเห็นใครมีชีวิตที่กระท่อนกระแท่นไหม พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีชีวิตที่โงนเงนกระท่อนกระแท่น ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพหรือการเงิน หรือในด้านความสัมพันธ์ พระองค์ต้องการให้ทุกอย่างในชีวิตของเรา เต็มไปด้วยความราบรื่น เต็มไปด้วยความมั่นคง สถาปนาไว้บนพระวจนะของพระเจ้า ไม่มีใครจะมีความสุขไปกว่าพ่อที่ได้เห็นลูกประสบความสำเร็จ รู้ไหมว่าพระเจ้าทรงมีความสุขเมื่อชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ หลายคนมีความคิดนะครับว่าพระเจ้าส่งเรื่องร้ายๆเรื่องร้ายๆเข้ามา เพื่อเราจะได้เข้ามาพึ่งพระองค์ <laughs> เพื่อเราจะได้เรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่าง การพูดแบบนี้ไม่ต่างกับการที่ผมเนี่ยจะส่งเรื่องร้ายๆไปให้กับลูกของผมโดยความตั้งใจ เพื่อให้ลูกของผมเนี่ยเรียนรู้อะไรบางอย่าง จริงๆการจะให้ลูกเรียนรู้มีตั้งหลายวิธี สำหรับผมเนี่ยผมซื้อกระดาษระบายสีให้เขานั่งระบาย เขาก็ได้เรียนรู้แล้ว ผมพาเขาเข้าไปในโรงเรียนเขาก็ได้เรียนรู้แล้ว ผมไม่ต้องไป เอามดแดงมาวางไว้ใกล้ๆเผื่อให้มดแดงกัด แล้วเขาจะได้มาพึ่งผม ผมไม่ได้ว่างขนาดนั้น เอเมน บางคนเข้าใจว่าพระเจ้าทำแบบนั้นกับตัวเอง ในโลกนี้นะครับ มันมีศัตรูของพระเจ้าอยู่แล้ว นั่นก็คือมาร แล้วมารก็มีสมุนมากมาย ที่มันจะส่งเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตของเรา งั้นพระเจ้าไม่ต้องไป มีส่วนอะไรด้วย พระเจ้ากับมารไม่มีส่วนร่วมด้วยกัน ความมืดและความสว่างเข้าด้วยกันไม่ได้ เอเมน พระเจ้าทรงเป็นความสว่าง พระองค์ได้สอนพวกเราว่าอย่ามีส่วนกับการงานแห่งความมืด เมื่อพระองค์สอนเราเช่นนี้ พระองค์เองก็จะไม่มีส่วนกับการงานของความมืดเช่นเดียวกัน คนโทษพระเจ้าเวลามีพายุเข้า คนโทษพระเจ้าสำหรับพายุทุกประเภท สึนามิคนก็โทษพระเจ้า พระคัมภีร์บอกไว้ชัดเจนนะครับว่า ของประทานอันดีอันเลิศทุกอย่างย่อมมาจากเบื้องบน ส่งตรงลงมาจากพระบิดาแห่งบรรดาดวงสว่าง พวกเราทั้งหลายคือดวงสว่าง พวกเราคือความสว่างของโลก และพระองค์เป็นพระบิดาแห่งความสว่าง พระองค์ไม่มีความมืดที่จะนำมาให้กับชีวิตคุณ เอเมน พระเจ้าไม่ต้องการให้ชีวิตเรากระท่อนกระแท่นทางการเงิน ไม่ต้องการให้เรากระท่อนกระแท่นหรือโงนเงน ทางด้านของสุขภาพ นอกจากคำว่าหวั่นไหวจะแปลว่าโงนเงนแล้วยังแปลว่าลื่น คุณเคยลื่นไหมครับ เวลาคุณอาบน้ำถ้าเกิดคุณไม่ทำความสะอาดห้องน้ำสักพักหนึ่งมันจะเริ่มเป็นเมือกแล้วมันก็จะเริ่มลื่น มีใครเคยลื่นในห้องน้ำตัวเองบ้าง พระเจ้าไม่ต้องการให้ชีวิตเราลื่น สะดุดไถล รู้สึกจะมีคำหนึ่งนะครับที่คริสเตียนชอบอ้างในการไม่ติดตามพระเจ้า นั่นคือสะดุด <laughs> ฉันสะดุดคนนั้น ฉันสะดุดคนนี้ จริงๆไม่ควรจะเป็นคำที่โก้เก๋ที่เราเอามาติดพูด เอามาพูดจนติดปาก เพราะการพูดแบบนี้เท่ากับเรากำลังบอกว่าฉันเป็นคนที่หวั่นไหวง่าย ฉันเป็นคนที่กระท่อนกระแท่น ฉันเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ย เราควรที่จะเป็นคนที่ไม่สะดุด ไม่ลื่น ไม่ไถล ไม่โงนเงน นอกจากนั้นยังแปลว่าสั่น คุณเคยกลัวอะไรจนตัวสั่นไหม ทุกวันนี้มันมีสถานการณ์มากมายเกิดขึ้นทำให้คริสเตียนเองก็สั่นได้เหมือนกันนะ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราดำเนินชีวิตด้วยความกลัว ไม่ว่าจะเป็นการกลัวอะไรทั้งสิ้น บางคนเข้าใจว่าการมีความกลัวบ้างเล็กน้อยมันเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ใช่นะครับ ความกลัวแม้แต่นิดเดียวมันจะบ่อนทำลายชีวิตของคุณ พระคัมภีร์บอกหมาจิ้งจอกตัวเล็กๆเนี่ยแหละ ที่ทำลายสวนองุ่นได้ทั้งไร่ คุณไม่ต้องไปหาตัวใหญ่ๆครับ เอาตัวเล็กๆก็พอ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มาจากมาร ถ้าคุณอนุญาตให้อยู่ในชีวิตของคุณ ในที่สุดมันจะทำลายทั้งชีวิตของคุณ สุดท้ายนะครับ คำว่าหวั่นไหวก็คือการล้มลงนั่นเอง เมื่อคุณเริ่มต้นจากการโงนเงน กระท่อนกระแท่น ลื่นสั่นในที่สุดคุณจะล้มลง แล้วนี่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าได้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์อยู่แล้ว พระเจ้าบอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายยืนต้านมารแล้ว จงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อท่านจะได้ยืนหยัดอยู่ได้ พระเจ้าต้องการให้คริสเตียนทุกคนยืนหยัดอยู่ทุกสถานการณ์ เรื่องร้ายร้ายๆที่เกิดขึ้นไม่สามารถที่จะทำให้คุณล้มลงได้ เว้นแต่คุณจะยอมมัน พระเจ้าได้ประทานพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เป็นพระนามที่อยู่เหนือนามทั้งปวง เหนือปัญหาทั้งปวง และเมื่อคุณใช้พระนามของพระองค์ดำเนินตามคำสอนในพระวจนะของพระองค์ ไม่ว่าอุปสรรคมันจะมากขนาดไหน ไม่ว่าคนรอบข้างจะบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่โดยการอัศจรรย์ ด้วยความเชื่อง่ายๆ เชื่อฟังง่ายๆ ดำเนินตามพระวจนะแบบง่ายๆ คุณสามารถมีชัยได้ วันนี้เราได้ยินคำพยานแล้วนะครับ เรื่องที่มันแก้ยาก เพียงแค่เราเชื่อฟังง่ายๆ รักษาหัวใจเราให้ถูกต้อง รักคนอื่นอยู่เสมอ ยกโทษอยู่เสมอ เรื่องที่ให้อีกสิบคนมาช่วยแก้แก้ไม่ได้ พระเจ้าสามารถแก้ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ มีบางคนต้องการจะหายโรค อธิษฐานมาหลายปีไม่หาย ไปขอให้อาจารย์หลายคนวางมือให้ก็ไม่หาย วันหนึ่งได้ฟังคำเทศนาและพบว่าหากเพียงตนเองจะยกโทษให้กับคนอื่น อุปสรรคขัดขวางก็จะหมดไป เขาเลยติดรีบติดต่อหาพี่น้องตัวเอง แล้วขอให้อีกฝ่ายหนึ่งยกโทษให้ ไม่ต้องมีใครวางมือให้ ไม่มีใครอธิษฐาน